นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเขียนแบบที่5นะครับเขียนแบบที่5โดยตัวนี้มาตราส่วน1:2ก็คือ ในแบบจริงในตัวอย่างเนี่ยมันจะ ย่อส่วนลงมาแต่เวลาเราเขียนคือมันจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดู เริ่มต้นในการเขียนนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ นะครับในกระดาษของเรานะครับ ดังนั้นเราภาพนี้ภาพใหญ่พอภาพใหญ่เราก็ต้องเขียน เราต้องวางแผนให้ดีตัวนี้นะครับเราก็จะ เอาออกห่างมาจากขอบกระดาษประมาณ16นะครับ16เซนนะครับ แล้วขึ้นมาจากเส้นขอบก็ประมาณ10 13 14มิลนะครับประมาณก็ได้นะครับ พอได้แล้วก็ขีดมา เพราะตัวนี้แบบมันจะใหญ่ นะครับ พอได้จุดเริ่มต้นแล้ว นะครับในจุดนี้นะครับจุดนี้ก็เราก็จะเริ่มต้นจากมุมนี้นะครับมุมเริ่มต้น ฝั่งนี้ก็คือ160ฝั่งนี้80 40 40ครับเรามาดูเริ่มแรกนะครับ ใช้มุม30เหมือนเดิมนะครับ ในการขึ้นขีดลากขึ้นไป ครับหมุนฉากนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็วัดนะครับ ตัวนี้ก็คือ160 160นะครับ ตัวนี้ก็80นะครับ พอได้แล้วเราก็ ใช้มุม90ในการขีดขึ้นนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็คือมุมนี้ เราก็ทำจุดตัดอีกนะครับมาถึงจุดนี้เราก็ทำจุดตัด จุดตัดตัวนี้เมื่อกี้คือยาว40นะครับ ก็ได้40แล้วเราก็ทำมุม90อีกนะครับ เราก็ทำจุดตัดขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ความยาวก็อย่างที่เราดูแบบ40นะครับ ทำมุม 90 ขึ้นไป นะครับ เรามาดูแบบต่อนะครับ แบบนี้ 40 40 ความสูง 80 นะครับ ความสูงฝั่งนี้ 80 ความสูงฝั่งนี้ 120 เรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ 120 ก่อนนะครับ 120 ความสูงฝั่งนี้ก็ 80 ก็ทำเหมือนเดิมครับ ใช้มุม 30 ในการทำจุดตัดนะครับ 120 เหมือนกันครับ 120 ก็ทำจุดตัด ครับ ตรงนี้นะครับที่เราวัดได้ 120 นะครับเมื่อกี้ ทำจุดตัดนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เส้นนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาดูว่าตัวนี้ ความยาวจากนี้ 120 นะครับ 120 เราก็ทำ มุมนะครับ 90 ขึ้น นะครับ แล้วก็ทำมุมไขว้นะครับ ทีนี้เรามาดู ครับ เส้นนี้นะครับเรามาดูความสูง 80 ใช่ไหมครับ เราว่าความสูง 80 นะครับ ความสูง 80 พอความสูง 80 เราก็ขีดไขว้นะครับ ขีดไขว้นะครับ ลบอุปกรณ์นะครับ ความสูง 80 ครับ คือจุดตัดตัวนี้นะครับ พอได้มุมนี้ นะครับใบแบบนะครับบรรยายทั้งหมด 40 40 40 ก็เป็น 120 นะครับ ดูว่ากระดาษเราจะพอไหมนะครับ 120 120 นะครับ ก็คือนับ 10 20 30 40 จุดไว้ 10 20 30 40 จุดไว้ 10 20 30 40 กระดาษเราพอนะครับ พอได้ตัวนี้แล้วเราก็ขีดมุมไขว้ลงมานะครับ มุมไขว้ลงมา ทีนี้ มาดูตัวนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 40 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 40 ความสูงของตัวนี้อยู่ที่ 20 นะครับ คือตัวนี้นะครับความสูง 20 แต่ความสูงตัวนี้ 40 ก็คือพูดง่ายๆคือตัวนี้จะครึ่งหนึ่งของ 40 เรามาดู 40 นะครับเราก็วัดออกมา 10 20 30 40 จุดไว้นะครับ พอได้แล้วเราก็ ไว้นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำขีดเสาลงมานะครับ ครับ ขีดมาเพื่อที่จะ ดูว่า เส้นเรา อันนี้นะครับที่อาจารย์บอกก็คือลงมา 20 ลงมา 10 10 20 จุดไว้ 30 40 จุดไว้นะครับ ดังนั้น ตรงนี้นะครับ เส้น40ตัวนี้ เส้น10ตัวนี้ก็เขียนล่างมาบอกไว้ก่อนนะครับ เส้น80นะครับ เส้นนี้80ก็คือขีดมาตัวนี้ก็หักมุมเหมือนล่างๆนะครับ ขอใช้มุมนี้ นะครับเรามาดูทีนี้ พอได้รูปร่างแล้วเราก็มาเขียนเส้นทึบนะครับ ถ้าบางคน กลัวลืมก็ เราทำเส้นไหนเราก็ติ๊กไว้นะครับแต่พอดีอาจารย์ ต้องทำแบบรวดเร็วนิดนึงก็เลย ไม่ได้อธิบายมากเท่าไหร่นะครับ เส้นทึบนะครับ80ครับเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ ไขว้นะครับ แล้วก็หมุน ฉากอีกรอบนึงนะครับ เราจะให้พยายามให้มัน เลยจุดนะครับตัวนี้ก็ ลบออกได้ ตัวนี้นะครับ เราก็ตั้ง ความสูงทั้งหมด80นะครับ ความสูง80ไปที่เส้น นะครับอันนี้คือเส้น80ตัวนี้ก็ สูง80เหมือนกันครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ขีด นะครับขีดเลย นี่นะครับ แล้วเราก็ไขว้ ความยาวตัวนี้ ยาว120นะครับ 120 เช็คไปดูก่อนสิ120ไหม120นะครับเส้นนี้ พอ120เสร็จแล้วนะครับ ที่ตั้งไปนะครับ ตั้งไปในสุด40นะครับ ทีนี้ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็160นะครับ ฝั่งนี้160 160ความสูงก็120ความสูง120นะครับ ความสูง120แล้วก็ขีดมาตัวนี้40นะครับ40ฝั่งนี้เราก็วัด อันนี้40อันนี้40นะครับ ดูตัวนี้40ไหมนะครับ10 20 30 40ครับ40ตัวนี้ อันนี้คือเส้น 40 นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ลงมา 10 นะครับ 10 ทีนี้เราก็ทำจุดตัดนะครับ อันนี้จุดตัดนะครับ 40 นะครับ จุดนี้ก็ขึ้นไป นะครับที่ เราขีดนะครับ จุดตัดตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับ นี่มันคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าในการขีดเส้นของเรานะครับ ตัวนี้ เอามาดูมุมนี้ทำไมมัน คลาดเคลื่อนเดี๋ยวนะมาดูกันนะครับ40นะครับ40 10 20 30 40สูง80 นะครับ แบบที่ 5 นะครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ ในขนาด ใบงานนะครับ ก็คือตัวนี้มันยาว 120 นะครับ แต่ทีนี้พอเรามาเขียนแบบจริง ๆ แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะยาวอยู่ที่ 160 นะครับ 160 มันจะเท่ากับเส้นนี้เลยนะครับ นะ ฉะนั้น ในใบงานตัวนี้จึงแก้เป็น 160 นะครับ ตัวนี้นะครับ 160 นะอย่างอื่นก็ตามเดิมนะครับ มันก็จะได้เป็นหน้าแบบนี้นะครับ ใบงาน ที่ 5 และก็นักศึกษาก็ต้องเขียน เส้นบอกขนาดตามตัวอย่างด้วยนะครับผม